ตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม 500,000
4-5 แสนมีแน่นอนครับ
สมมติว่าใครไปซื้อมือสองดีกว่า
ใช่ต้องเช็คหม้อพักน้ำมันจะอยู่แกะยูบ็อก ใช่ครับ
ก็อาจจะให้
เราต้องดูหม้อน้ำว่าน้ำมันจะ หายไปหรือเปล่าแต่เนี้ยถือว่าแก้ไขแล้วไม่มี
อยากให้ทุกคนนะครับผมลองมาเช็คเรื่องนี้นิดนึงนะครับผมเรื่องอะไรครับคุณกั้ง สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่
ดิวแม่งแกะไม่ออกว่ะ อ๋อมีข้างล่างอยู่
ร้านกู๊ดเวสป้านะครับผม อ่ะ วันนี้นะใครที่ซื้อX300 Lambretta มานะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับผมลองมาเช็คเรื่องนี้นิดนึงนะครับผมเรื่องอะไรครับคุณกั้ง
หม้อน้ำครับ
เรื่องหม้อน้ำใช่ไหมครับผม
เขาเรียกไอ้ หม้อพักน้ำ
อ่า
มันจะอยู่แกะยูบ็อก
ฮะ
แล้วก็ดึงขึ้นก็เจอเลย อ๋อรุ่นนี้มันจะเป็นตัว คือแรมมันจะมี2ล็อต3ล็อตล็อตแรกที่มีปัญหากันก็คือจะตรงนี้
ตรงไหนครับ
เนี่ยครับเหล็กเนี้ยต้องดูเหล็กข้างใน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เหล็กตรงนี้
ดูเหล็กใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กล้องมาส่องดูครับ เนี่ยเหล็กตรงนี้รุ่นล็อตแรกที่จะมีปัญหากันเยอะก็คือเหล็กตรงเนี้ย มันจะอยู่ใต้นี้มันจะอยู่ใต้หม้อพัก
ครับ
แล้วมันจะทำให้เวลา เราขับรถการยุบตัวของรถเหล็กนี้จะไปแทกกับหม้อพักน้ำทำให้หม้อแตก
อือฮึ
แต่รุ่นใหม่ๆไม่มีแล้วครับรุ่นใหม่ๆจะแก้ไขออกมาแล้ว แก้ไขเรียบร้อยแล้วแต่รุ่น
ก็คือถ้าสมมุติว่าใครไปซื้อมือสองดีกว่า
ใช่ต้องเช็ค สำคัญ
สำคัญเลยก็คือถ้าสมมุติว่าเหล็กมันไปกระแทกกับหม้อน้ำแล้วหม้อน้ำเกิดรั่ว
ใช่ครับ
ก็อาจจะให้
เราต้องดูหม้อน้ำว่าน้ำมันจะ หายไปหรือเปล่าแต่เนี้ยถือว่าแก้ไขแล้วไม่มี ปัญหาต่อไปก็จะเป็นพวกเบรก เบรกจะเป็นเสียง มันจะดังเหมือนจิ๊ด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 เหมือนเสียงร้องของหนูครับเวลาขับแล้วมันจะดังจิ๊ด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 ไม่
เป็นเรื่องธรรมดา
มันจะบอกว่าใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับแรมแต่จริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
อ่าฮะ
แต่ มันก็เกิดแต่เราก็ทำได้ด้วยการล้างพวกฉีดสเปรย์คลีนเนอร์อะไรพวกนี้ครับ
ล้าง ครับ
แรกๆยังไม่ดังหรอก
อ๋อ
แต่เดี๋ยวอีกสักพัก ส่วน โช้คนี่จะแข็ง
แข็ง
มากๆ
วันก่อนผมทำคลิปบอกไปแล้วข้อดีข้อเสีย 150,000หรือว่าขับ Lambretta เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ครับผมที่ไม่ติดนะครับผมโช้คแข็งจนเกินไปยางเลยก็แล้วกันนะครับผมข้อดีคือกุญแจสวยนะครับผมลืมบอกมาเอ้ยซึมจริงเว้ย
ใช่มันจะแข็งมากๆแต่
ของเวสป้าแต่อันนี้นี่ ร้อนจริงๆแก้ได้ไหม
ใช่ครับ แก้ไม่ได้ครับ
แก้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ขนาดศูนย์เขายังติดฟอยล์มาเลยครับเห็นไหม
อ่าเขาบอก อันนี้เขาติดฟอยล์มาให้
ใช่เขาติดฟอยล์จากศูนย์เลยก็เขารู้อยู่แล้วว่ามันร้อนขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมฟอยล์ซ้ายขวามีหมดเลย
อืม อ่าฮะ อ่าโอเค ประมาณนี้
มันคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาขับไป ร้อนข้างๆ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นธรรมดาเลย
ใช่ครับเพราะว่า ใบพัดที่ปั่นความร้อนออกมาคือหม้อน้ำใบพัดหม้อน้ำจะอยู่ในเนี้ย
อืม
แล้วมันจะปั่นความร้อนออกมาทางร่องนี้
อืม
แล้วมันก็จะเข้าขาเรา
อ่า
มันก็จะร้อนปกติมันอยู่ซ้ายขวาเลย
อืม
ใบพัดอยู่ใต้เนี้ยสอง
อืม
ใบ ความร้อนก็ปั่นเข้านี่มาเข้าขาเราก็จะร้อน
เออ แต่ผมชอบเวลาฝนตกใหม่ๆนะแล้วขับ
เย็น
เวลาไอร้อนมาก็ถือว่าได้รับความอบอุ่นุ่
<laughs> อ น
อุ่นๆนะครับผม
ส่วนโช้คนี่ก็ คือผมก็เข้าหลายๆคนก็ถามว่าขับไปประมาณสัก1,000 กิโล2,000 กิโลแล้วมันจะนุ่มขึ้น
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้ทดสอบนะว่าผมเปลี่ยนหมดซะก่อนใช่
อ่า เปลี่ยนเลย อ่า
ใช่ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมากเดิมๆรุ่นใหม่ๆดีแล้ว
รุ่นใหม่ๆนะ
แต่รถแรกๆปัญหาเยอะ
อ่าโอเค
รุ่นใหม่ๆไม่ค่อยถ้าจะไม่มีปัญหาแล้วครับก็แค่เรื่อง
อ่า
ความแข็งของโช้ค แค่นั้นแหละครับแล้วก็ความร้อน
อืม อืม
ซึ่งเป็นปัญหาเล็กน้อยถ้าเราเทียบกับราคาที่เราได้มา
เล็กน้อย อ่าโอเค
ก็ เวสป้าสปรินท์138,000
อ่า
เพิ่ม 20,000 เราได้แรมแต่ได้แรมที่300
อืม
ซีซี
อ่า
ซึ่งมันคุ้มอยู่แล้วถ้าเทียบใน body นี้ซีซีเท่านี้ราคาเท่านี้
อ่า ก็ประมาณนี้
ปัญหามันจะจุกจิกนิดหน่อยก็ไม่ถึงกับกวนใจเยอะครับ
โอเคอันนี้ผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเพิ่งซื้อมาแล้วก็ขับไปประมาณ70กิโลแต่ว่าลืมไปครับผมว่าพอดีว่าคุณกั้งนะครับผมพี่กั้งบอกว่าให้มาดูหม้อน้ำก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดไปกระแทกอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวซวยเลย
ใช่ ใช่ หม้อน้ำมันจะแตก
เออ
แล้วเวลาเราขับทางไกลๆน้ำมันจะไม่หมุนเวียนในรอบเครื่องแล้วทีเนี้ย
อ่าอ่า อ่า
ความร้อนก็จะขึ้นแล้วเครื่องก็จะเกิดปัญหาได้
พัง อืม โอเคนะครับผมอ่ะนี่ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าใครไปดูใครไปซื้อมือสองไปสอยมือสองมาไปซื้อต่อหรือว่าใครที่ซื้อมานะครับแบบใหม่ๆก็ลองไปเช็คดูในเรื่องนี้
ใช่ครับ ใช่ ลองสอบถามเซลล์ดูครับว่าปัญหาหม้อน้ำ แรมเขาแก้มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
ปัญหาถามได้ครับอยากรู้เลยถามเลยแรมมีหน้าที่ตอบคำถามเราพวกเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่งั้นครับผมเดี๋ยวถ้าสมมติว่าหม้อน้ำแตกขึ้นมาแล้วก็มันจะกลายเป็นปัญหาทีหลังแล้วมันจะเรื่องใหญ่
ใช่ครับ
มันจะมีรถเทพๆเยอะครับผมที่นี่
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันโอเคอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจแล้วก็สั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยครับ Channel นี้
สวัสดีครับ
จ๊อดจัดแน่นะครับผม